ไม่รับนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ Xmax ปี 2023 นะฮะคันนี้ มาติดตั้ง กล่องอะไรกันบ้างนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสาวก GLP โดยตรงเลยนะครับรถคันไหนคันไหนมารวมมาถึง Xmax
เออพอดีผมจะถามนะครับว่า
2023 คันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาติดตั้งอะไรไปบ้างแล้วนะครับ
เอ๊ะทำไมถึงเที่ยงปีแล้วทำไมรู้ยังแม่มาถามเลย
บอกได้เลยว่าอลังการนะครับโอเคมา อันดับแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับกล่องมโนนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องเพิ่มไฟให้กับคอยหัวเทียน ที่ลงคลิปไว้ครับในการ test นะครับ test ใน dyno นะตัวนี้เรียกว่ากล่องมโน กล่องดันหัวฉีดเวอร์ชันแรกนะครับ ติดตั้งไปแบบนี้เลยเป็นปลั๊กนะฮะเขาติดตั้งไปแล้วนะครับเขาใช้งานไป ได้อยู่ประมาณสัก 4-5 เดือนได้แล้ว แล้วเสร็จแล้ว นี่เลยครับเหน็บ เหน็บตัวนี้เหน็บนะฮะ กล่องเหน็บ ที่ลงคลิปไปนะครับในการทดสอบขึ้น Dyno Test นะครับที่ เรียกม้ามาเรียก torque มาเรามาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าว่าเหน็บเขาติดตั้งกันอย่างไรนะฮะ ยามาฮ่าเลยนะฮะเน้นเลยนะฮะยามาฮ่าทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกรุ่นต้องบอกเลยนะทุกรุ่นว่าติดตั้งตรงไหนตัวนี้คือปลั๊กลิ้นเร่งนะครับ ตัวนี้คือปลั๊กลิ้นเร่งนะ คราวนี้สายไฟเรามันจะมีอยู่3เส้นนะ แดงเหลืองแล้วก็ชมพูนะครับ5เส้นเนี่ยเราสังเกตด้านขวามือสุดเลยเห็นปะ น้ำเงินเนี่ยนะครับน้ำเงินเราก็เอาแดงไปจับ โดยใช้ตลับหนีบครีมกดแรงๆลงไป นะครับสีเหลืองเข้ากับสีเหลืองเลยเห็นไหม นี่แล้วก็สีชมพูเข้ากับสีดำเนี่ยแค่นี้เองง่ายปะง่ายไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็มาแค่เช็คสถานะไฟนะฮะเมื่อเราเปิด on ไฟมาปุ๊บมาเปิด ปุ๊บไฟเขาจะติดแบบนี้เห็นปะ ปิดก็ไฟเขาก็จะดับตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งไฟเขาจะดับไปแล้วเห็นปะ คราวนี้วิธีการปรับจูนนะ ฮะหงายโลโก้ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ปรับจูนเลยซ้ายสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ8โมงตรงนะอย่าฝืนนะ8โมงตรง จะได้ต้น นะฮะต้นจ๋าๆเลย นะครับส่วนปรับมาทางขวามือจะได้ท้ายจ๋าๆเลยต้นเขาก็จะ drop หายไปแต่ถ้าเกิดเราอยากปรับ ต้นก็ได้กลางก็ดีท้ายก็ไหลให้ปรับไว้ประมาณเที่ยงก็ขึ้นอยู่กับเราปรับ นะแค่นี้เองง่ายๆเลย Xmax อ่ะนะครับแล้วก็ Yamaha ทุก gen เลยบอกได้เลย Yamaha ทุกรุ่นนะทุกรุ่นติดตั้งแบบนี้เลยนะครับติดตั้งตามคลิปนี้เลยนะครับ ซื้อไปก็ติดตั้งง่ายๆติดตั้งเสร็จแล้วก็โยงสายไฟออกมาที่นี่ฮะแล้วก็วางไว้ใต้เบาะอยากปรับแบบไหนปรับได้เลยบอกได้เลยว่า โคตรสนุกจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะจริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวยังไงเราคุยกับเจ้าของรถเขานะครับเพราะเขาเอาไปลองแล้วว่า มันเป็นอย่างไรอันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้เจ้าของเขา
ได้ครับ
พูดทีละตัวเลยแล้วกันดันหัวฉีดใส่แล้วเป็นยังไง ตัวคอย เขียนว่า กล่องมโนชิปใส่แล้วเป็นอย่างไรแล้วก็เหน็บ ใส่แล้วเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะเขาจะรู้เลยว่า แต่ละตัวละตัวเนี่ย มันให้อารมณ์แบบไหนดีกว่านะ โอเคพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะโอเคเจ้าของพร้อมแล้วนะครับโอเคขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับช่างกิ้ง
เป็นสาวช่างกิ้งมานานเนาะ
โอ้โหติดตามครับ
ติดตามมานานนะเอา
ครับแต่แค่เป็นค่ายยามาฮ่าแค่นั้น
มีใครยามาฮ่าทั้งนั้นตอนแรกว่าจะออกฟอร์ซ่าเหมือนกัน
รอนาน
แล้วก็ รอนานก็เลยเอา Xmax ซะเลยเป็นไงบ้างหลังจากติดตั้งไป
ใช่ครับ
4-5 เดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มจาก
ดันหัวฉีด
ดันหัวฉีด แล้วก็ดันคอยเป็นไงบ้างอารมณ์ดันหัวฉีดก่อนพูดก่อนอารมณ์
ดันคอย ถ้าเป็นตัวดันหัวฉีด
ดันหัวฉีด เออ
ต้องบอกว่ามันทำให้แบบว่าบิดสนุกติดมือขึ้น
เออ
ตอนแรกถ้าใครขับยามาฮ่าน่าจะรู้อยู่นะว่าปกติว่าเราเปิดไปแล้วอ่ะ
เออ
มันเหมือนมันจะต้องรอแป๊บหนึ่ง
เออเออ
แล้วมันจะมา
เออเออ
อันเนี้ยติดมือขึ้นเลย
เออ
บิดปุ๊บแล้วมันก็มาตามมือเลย
เออโอเคต่อไป
ต่อไปตัวดันคอย
ดันคอยหรือเรียกว่า มโนชิปมโน
แคปซูล มโนชิป
มโนหรือว่าคิดไปเอง ไอ้นี้จริงป่ะคิดไปเองจริงป่ะ
<laughs> ไม่คิดนะ เพราะว่าตอนแรกก็ดูรีวิวมาแล้วนะว่าเอ้ยช่างกิ้งเคยขึ้น
<laughs> เออ
dyno มานะ
เออ
มันได้เกือบ2ม้าเลยนะ
เออเออ
แล้วอีกอย่างคือมาเสียบลองจริงเอ้ย มันบิดติดมือขึ้น
เออ
นะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวส่วนหนึ่งนะ
เออเออ
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะไอ้พวกอื่นมันก็จะใช้พวกอย่างเช่นพวก R พวกไดโอดพวกเนี้ย
เออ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 รู้อยู่แล้วเนาะ
ไอ้พวกนั้น ผมเคยใส่
เออ
มันแทบไม่แตกต่างเลย
เออพอใส่ช่างกิ้งไปนี่
โอ้ยคนละเรื่อง
รู้สึกเลยนะ
รู้สึกครับ
แสดงว่ารู้เลยพวกเรียกว่ากล่องดันคอยดันอะไรจะมีตัว R ไดโอด
ไดโอดแค่
รู้กันอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> โอเค ต่อไปตัว เหน็บ
เหน็บโอ้โหแก้เหน็บเลยจริงๆเหน็บเลย
เป็นไงเหน็บไหม เหน็บเลยนะ
โอ้ยก็ถ้าเกิดว่าบิดซ้ายสุดอย่างที่ช่างกิ้งบอก
เออ เออ
โอ้ยต้นปื๊ดเลย
เออ
เปิดปืดปืดปืดแต่ถ้าบิดมาทางขวาสุดหน่อย
เออ
ต้นจะ drop ไปบ้าง
เออ
แต่ท้ายจะดึงไหลๆยาวๆเลย
เออแล้วคราวนี้มีการปรับสูตรของเราเองยังไง
แต่ก็ในส่วนนี้ก็แล้วแต่คนชอบครับว่าใครชอบต้นชอบกลางชอบปลายแต่ถ้าส่วนตัวผมก็จะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยตรงเนี้ยลงตัวสุดแล้วเราชอบขับรถสไตล์นี้
เออ เออ ก็ปรับจุด เออ เออเออ
ขับตรงนี้
เออ
ต้นก็ได้ท้ายก็ไม่ห้อย
เออ
มันก็ไหลไปเรื่อยๆยาวๆ
เออ
สรุปแล้วคือต้องบอกว่ามันเสริมทุกย่าน ไม่ว่าจะเป็นต้นกลางปลายดีกว่าของเดิม
เออ ครับ
เพื่อนๆที่ดูอยู่
เออ
น่าจะดูคลิปช่างกิ้งที่ลงก่อนหน้านี้แหละว่า
เออ
มันเพิ่มนี่2ม้าเลยนะ
เออไม่ธรรมดานะสองม้านี่
ไม่ทำ โอ้ยท่อดีๆยังหายากเลยที่จะขึ้น2ม้าเนี่ย
<laughs> เป็นไงบ้างอะเวลาลงพื้นไปปรับโหมดต้นเข้าไปนี่ดึงถือว่า
ถ้าเจอถนนไม่ค่อยดีก็ traction ขึ้นครับ
ครับ นี่จริงๆแล้วช่างจริงไปลองแล้วนะ traction ขึ้นนะแต่นี่ยังดีนะมันเป็นก็เรียกว่าตัวเหน็บแต่ถ้าเกิดได้ตัวดันหัวฉีด
traction โปร
โอ้โหบอกได้เลยว่า
<laughs>
traction ร้องอ่ะนะอ่ะโอเคมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆบ้างดีกว่าอ่ะ
อืม
ที่ติดตามชมหรือเข้ามาดูในเพจช่างกิ้งอยู่
ก็ในส่วนนี้ก็แนะนำเพื่อนๆครับว่า
เออ
อุปกรณ์ที่ช่างกิ้งคิดค้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้งานได้จริง
เออ
แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา
ครับ
เพื่อนๆลองคิดนะว่าอย่างเช่นเนี่ยใส่ของช่างกิ้งทั้งหมดทุกตัวเนี่ยผมตีให้ขั้นต่ำเนี่ย4ม้าถามหน่อย คุณเอา4ม้าเนี่ยถ้าเกิดคุณไป remap เนี่ยเสียตังค์กี่พัน ของช่างกิ้งอ่ะถูกกว่านั้นอีกตั้งครึ่งหนึ่ง
นี
ได้
่
แน่ๆ4 ม้า
แน่ๆนะ แน่ๆนะ
dyno test ทุกตัว
ใช่
อันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้ก็คือเหมือนว่าไอเราก็ศึกษามาว่าเฮ้ย
ครับ
ไอของที่ช่างกิ้งทำอ่ะ มันจริงไหมเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องหาข้อมูลอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยใส่ไปแล้วเนี่ยมันดีจริงไหมมีอะไรมาการันตีแต่ของช่างกิ้งทุกตัวมี dyno test การันตีหมดทุกตัว มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ย มันโอเคมันยอมรับที่จะจ่ายตังค์ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มันคุ้มค่าคุ้มราคา
ถูกเนาะ
ใช่ครับถูกต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์คนไทยเพื่อคนไทยครับ
<laughs> โอเคขอบคุณโอเคขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็นะฮะตามที่รีวิวนะครับก็เดี๋ยวเหลือแต่ใส่ปลอกกันสั่นให้ลูกค้านะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกอย่างนะครับมีผล
บายช่างกิ้ง ครับขอบคุณครับ
dyno ทุกตัวนะครับเพราะว่าจะต้อง test dyno ทุกตัวนะครับตัวนี้ก็ dyno นะครับดันหัวฉีดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็กล่อง ดันคอยหรือเรียกว่ามโนชิปนะครับคำว่ามโนชิปเนี่ยก็คือตั้งเองแหละมโนไปเองคิดไปเองเออเองอะไรประมาณเนี้ยนะก็เลยตั้งชื่อว่ากล่องมโนชิปส่วนตัวเนี้ย นะฮะเป็นชื่อเรียกกล่องว่ากล่องเหน็บทำไมถึงตั้งชื่อว่ากล่องเหน็บเพราะว่า เคยเจอลูกค้าวัยรุ่นนะครับ โทรมาถามบอกช่างจริงมีกล่องเหน็บขายไหมไอเราก็งงมันกล่องเหน็บอะไรของมันวะบอกไอ้กล่องที่เหน็บเหน็บดำๆข้างโค้งอ่ะที่เคยเหน็บให้รถเวฟไปอ่ะแม่งโคตรแรงเลยเขาบอก อ้าวเหรอกล่องเรียกว่ากล่องเหน็บเหรอวะน่ะบอกเออนั่นแหละกล่องเหน็บอ่ะตั้งแต่นั้นมาก็เลยเรียกว่ากล่องเหน็บตลอดเพราะว่ากล่องเหน็บเนี่ยเขาก็จะเหน็บไว้อย่างเงี้ย เหน็บไว้ตลอดเหน็บไว้ยังไงก็เหน็บไว้อย่างเงี้ยก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นกล่องเหน็บตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าฮือฮามากๆเมื่อ8 ปีที่แล้วตอนนี้ช่างกิ้งก็นำมากลับมาคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็พัฒนาใหม่จนกระทั่งเล็กกระทัดรัดแบบนี้เองนะโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับ รถ Xmax 2023 นะครับใส่ทุกตัวที่ช่างกิ้งมีอยู่ก็มีอยู่หลายม้าอยู่นะหลายม้าอยู่นี่ก็เกือบ2ม้านี่ก็ม้าหนึ่งไอ้นี่ก็2ม้าก็ 4-5 ม้าแล้วถ้า10ตัวนี่ก็สงสัยต้องโดนจับแล้วล่ะโอเคสวัสดี